ง หมอดู
รีบลงเรือเลย
น้ำ โม
ดู ใคร
โอ้ย เสียงอะไรหน้าบ้านไปดูสิศรีวิกา
ฉัน
ใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเข้ามาถ้าไม่ใช่กันอะไรเข้าไปเร็วๆจะมาบ่นอะไรอยู่ได้
โหใช้จังเลย
ตูนทำหน้าที่ไม่ถูกต้องแล้วนะ
นี่ไม่เห็นกันลูก
เร็วๆเข้า
รู้แล้วล่ะค่ะพี่แล้วใครละเสียงใครล่ะเอา โอ้ย ไหวเจ้าค่ะ
เจริญพวง
พรเจ้าค่ะ
ก็ฉันไม่ใช่พระเนี่ย
อ๋อเป็นไรเนี่ย
นี่พระ
เป็นใจเป็นใจ
ใจนะ
ไม่ใช่พระไม่ใช่ อาจารย์ไม่ใช่พราหมณ์อะไรทั้งนั้นเป็นใจ
นมัสการเจ้าค่ะ
ใจอะไร
ใจลัง
ใจลัง
ฮะ
ถือศีลอยากอย่างเดียว อะไรอ่ะ
กำลังจะไปไหนแล้วเจ้าคะ
อ๋อ จะเข้าไปชุมนุมกับเขาข้างใน เห็นว่าจะสวดมนต์ในโบสถ์อะไรนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้ย ดีฉันยังแก่ถูก
หลวงพี่พอจะมีเวลา จะนิมนต์มาฉันหอได้ไหมเจ้าคะ
นี่หมดฉันหอ
เจ้าค่ะ
ห
พอดี
อใครละหอโยมไง
ไม่ใช่เจ้าค่ะพอดี ลูกชายกับหลานสาวแต่งงานกันนะเจ้าค่ะก็เลยฉุกละหุกหน่อย
อ๋อ ได้ก็พอสวดได้อยู่โยม
ไม่ได้นิมนต์ พอจะมีเวลาว่างไหมเจ้าค่ะ
แล้วงานกระทันหันอย่างนี้เรื่อง
กระทันหัน
ปัจจัยว่าไง คุยเรื่องปัจจัยก่อน
เรื่องปัจจัยนี่ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวใส่ซองเลย3 องค์ 1,500เดี๋ยวใส่รวมไปเลยทีเดียวฉุกละหุกเจ้าค่ะ
1,500 3
เจ้าค่ะ
อ่ะ3
3 องค์
เห็น3เหรอ
เจ้าค่ะ
โยมเสือสาว
เจ้าค่ะ
เห็นกี่องค์เนี่ย
3 เจ้าค่ะ
เห็น 3โยมเจ๊
กับผมผู้ชายครับ
ว่าผู้ชายเหรอเห็นผิวนวลๆ
<laughs> ว่าไงครับหลวงพี่
เห็นกี่เท่ากี่คน
สามองค์ครับ
สามแล้วไปนึกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะที
เออ ว่ายังไงเจ้าคะ
ได้เลยรับไปเลยโยม
นิมนต์เลยนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
ได้เลยได้
ศรีวิกาเป็นไงบ้างนะฮะ
โอ้ยเจอพระนี่ไง
นิมนต์พระได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วบังเอิญ
เอานิมนต์เลยครับนิมนต์นิมนต์
โชคดีอะสิ
ได้กี่องค์นะ
สามองค์
เหรอแล้วไหนอีกองค์หนึ่งอยู่ไหน
ฮะอ้าว
เอา
อ้าว
หลวงพี่ หลวงพี่
นิมนต์ครับ
นิมนต์เจ้าค่ะ
เฮ้ย
ยืนดูอะไร
ผมตะตึงเลยเนี่ย ผมตึงไปหน่อยครับประธานโทษโยมพอดีว่าเป็นพระใหม่
ไม่เป็นไรครับระวังนะครับบันไดบ้านมันชันนิดนึง
อ๋อพระใหม่
ค่อยๆนะ
โอ้
เป็นพระใหม่ไงผมผ้าตึงไปหน่อย
ก็คงรีบนะฮะ
จ้า
โอ้โห
ดีนะนั่งรถมาถ้ายืนกระบะนี่ล่วงไปแล้วนะเนี่ย
เอาแล้วครับ ค่อยๆฮะ
ขึ้นมาอีกขั้นอีกมา
โอ้โหยากเลย
อีกนิดนึงมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้โห
ยืนเป็นพระประธานไงล่ะนั่งที่
ไปพี่โดพระมาแล้วไปเอาน้ำมาถวายพระลูก
เออ ไปลูก ให้โชคดี
หลวงพี่ครับกับผมประทานโทษเถอะครับกับ
เออ
แล้ว
ผมไม่เคยเห็นจีวรสีนี้เลยหลวงพี่นี่มาจากวัดไหนกันล่ะครับเนี่ย
ดีอะ อ๋อเอามาอาตมา มาจากวัดลิงดูดโดด
ฮะ
โอ้วัดลิง
วัดอะไรนะ
วัดลิงดูดสิ้นศรัทธาธรรม
ฟังชื่อแล้วเหมือนวัดนี้จะมีประวัติลึกๆนะฮะ
มีที่ไม่มีได้ยังไงล่ะ
แต่ผมอยากรู้ครับ
ว่ามีประวัติทุกวัดนั่นแหละแต่ว่าอาตมารู้ของวัดอาตมา
อ๋อ
กับผมอยากทราบ
วัดนี้เป็นวัดในป่าโยมอยู่ในป่าเลยมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งเมื่อก่อนนะ ยังไม่มีชื่อวัดเป็น
อืม
อ๋อ
ศาลาเขาเรียกว่าศาลาพักผี
ครับ
ศาลาพักผีเนี่ยถ้าเกิดไม่มีศพไม่มีอะไรเนี่ย
เจ้าค่ะ
พวกพระพวกอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นไปอ่านหนังสือท่องหนังสือสวดมนต์กันข้างบนเพราะว่าลมมันเย็น
โอ้
โอ
ใช่ไหมล่ะทีนี้มีพระใหม่องค์หนึ่งเขาไปบวชเขาก็ไปนอนท่องคาถาเข้าท่องคาถาไปท่องคาถามาเพลินไง
้
อืม
หลับไปเนี่ยก็ทีนี้ลมมันก็พัดแรงเข้าแรงเข้าแรงเข้า พัดจนสบงพระเปิด
อืม
อ๋อ
แล้วเขาว่าลิงมันลงมาดูดเดือดอะไรเนี่ยแหละโยม
อ๋อเหตุนี้เนี่ยเล่า
เออ ที่มา
กับผมเนี่ยก็แก่มากแล้วบั้นปลายชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะมีคู่กับเขาอีกเมื่อไหร่ ก็กะว่าลูกสาวแต่งงานออกย่างออกเรือนไป
จ้ะ
ก็จะไปพึ่งร่มโพใบบุญของพุทธศาสนา
ดีโยม
ก็กะจะไปบวชเป็นลิงที่วัดลิงดูดทัก3 พรรษา
แม่
พระ
ลิงบวชไม่ได้จ้ะ
เป็นพระที่วัดลิงดูด
เป็นพระ
ถ้าอย่างนั้นแล้ว
แสดงว่าจ้องจะไปดูดดิเนี่ย
ถ้าหลวงพี่ไม่ถือ รับกับผมเป็นลิงสักองค์ไหมครับ
ไม่ได้ลง ที่วัดอาตมานี่มีพญาวานอนอยู่แล้ว
โอ้
อยู่บนเขา
อ๋อ
ไม่ยอมลงมา
แค่นั้น
แค่นั้นมีแค่นั้น
เอ้า
อะไร
ปัจจัยองค์เท่าไหร่
โอ้โห คนหน้าตลกไง บ้าไปแล้วบ้าสุดๆเขาคุยกันอยู่ข้างล่างไม่รู้เรื่อง เขาให้มา1,500ให้มาแบ่งกันผม500สนธยา500คนขับรถอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป อยากกินแสนเข็นอะไรนักหนา โยมและน้ำเนื้อมีไหม
เออ
มาครับ
พี่
อะไร
นี่
มานี่ดิอะไรก็แก่ละ
องค์เท่าไหร่กันแน่
ฮะ ฟังไม่รู้เรื่องนี่
เขาพูดอยู่
ฟันจะแตกด้วยเนี่ยมันเขี้ยวเนี่ย ขอให้มา1,500ให้มาแบ่งกัน ผม500สนธยา500คนขับรถอีก500ที่เหลือท่านก็เอาไป ชอยมีน้ำโห
พี่
ไหล
องค์เท่าไหร่กันแน่
มันจะ รู้จักหัวตัดไหม เอาไว้ตัดหัวใช่ไหม เขาให้มา1,500ให้มาแบ่งกัน ผม500สนธยา500และท่านอีก500
และคนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน ขับรถให้พระนะเนี่ย จะมาเก็บตังค์ไม่ได้นะ บาปนะคุณโยม
หนู มายังลูกฮะน้ำมาถวายพระ
มาจ้า
พระรอคอแห้งแล้วลูกอ้าวมากันต่อกันจะได้บุญนะ
อ่ะ
หลวงพี่ครับถวายครับถวายน้ำ
เจริญพร
นะ
ขอให้โชคดีลูกโชคดีโชคดีประเคนเลยลูก
เสียดายเอาขวด ไม่เอาขวดที่กินมาแล้วถวาย
อ่ะถวาย
ไม่เป็นไรโยมจะประเคนต้องประเคนอะ ยังไงก็ต้องประเคนเอ้แม่
ขึ้นคอ
เฮ้ยคุณโยม
เจ้าค่ะ
วางไหม
วางเจ้าค่ะ
วางไปซื้อโค้กกันสักเล็กหนึ่งได้ไหม
ซื้อทำไมหลวงพี่น้ำแดงก็มีเนี่ย
กินประชดเจ้าภาพเขาซะหน่อย
น้ำแดงก็มีทนท่อเนี่ย
ก็โยมฉันแต่ละพระยังไม่ได้แดกกันเลยอะ
งานกระทันหันอย่างนี้ไม่ทันตั้งตัว
กระทันหัน
ฮะ
ก็จะช่วยกันไปเป็นไรนะฮะ
จ๋า อะไรล่ะ
อะไรครับ
อ๋อได้
อะไร
รับ
ใครมีอะไรครับ
อย่ารับนิมนต์ก็ไป
อ๋อ
นี่ กูไม่ได้กินใครเนี่ยได้กินเลย เตะแม่งซะ
ยังไม่อิ่มเลยนะ
เส้นเจ้าที่ไปอย่างนี้ อ้าวโยมแล้วอาราธนาเลย
ตามรัชนาเลยนะฮะ
จ้ะ
ไม่มีวิธีรีตองอะไรมากมายเนาะ
เฮ้ยเสือ เสือ
เออ
คน
เสือ
หลวงหลวงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าค่ะ
เออ
โอ้ย
เอาตะหกเยอะ
พออีกแล้ว
เอาตะหกเยอะไปเลยขนาดกูเตะเลยทั้งนั้น
เตรียมเลยนะครับหลวงพี่นะ
น่าจะเจริญ อ่ะ โยม
ครับ
กระโถนไหม
เกินแล้วฮะ
แบ่งเขาหน่อยก็ไม่ได้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โยม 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 คุณโยม คุณโยมจ๋า เอาพระคุณแม่เยอะๆนะ
ไม่ใช่ก็ผมมารัตนา
ชอบฟัง
ก็จะรัตนาหลวงพี่เนี่ย
กูจะมาทำขวัญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปางสมเด็จพระนางมัทรี
มัดทีไปแล้ว
โอ้ โตสูงหน่อย
มัดตีหลุดตูด
ขึ้นก็สูง
ไม่ไหวจริงๆแล้วพี่
ก็ขึ้นถ้าสูงเนี่ย คราวหลังเอาพิพาทมาด้วย
มัดซะแน่นเลยเนอะ
มัดทีหลุดไปเลย เอาใหม่
สงสัยไข่พะโล้หลุดออกมาด้วยนะ
มีที่ไหนแล้วหลวงพี่
เห็นไข่พะโล้ด้วยเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
อันเนี้ย
มี
ผมมัดยางไว้2 ถุงเนี่ย
โอ้มัดยางไว้ด้วยเดี๋ยวก็หลุดแบบแมวหรอก
มายุงมายุงสูงเท่ามายาง ไม่หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเยง พระมาเองเขาเรียกว่าพระตากรา โอ้ยสู่สมองโต
ลานกว้างๆวิ่งต่อยกันไหม เอาไหม
อะไรฮะ
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเจ้าค่ะ
อายมเตรียม
แหมมาเหนือคุณเมฆไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จบไปแล้วในผลงานเพลงที่มีชื่อว่านะโมพัว ขอบคุณมากหลวงพี่ที่ช็อตให้ ต่อกันเลยทีเดียว ปานาปานู ห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
บึมบัมบึมบัมบึมบัม
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับอย่าเพิ่งไปทำถ้าเจ้าของเขาหลับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พรามพรามพราม
กาเมสุมิชา
องค์สองซักม่วงเลยครับ
ลูกเมียเขานาอย่าเขาไปไกลถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจ ให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พรามพรามพราม
บึ มบัม
มุสาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตำลองถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
บึมบัมบึมบัมบึมบัม
สุราแปลว่าเราไม่มีเงินซื้อข้าวนะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเข้าใส่แดกให้ลาพัง
บึมบัมบึมบัมบัมบึม
ทุกติงเงินตียังมีตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตัง ตาติยมปีกัสมาติลังวิโสทะเยมอ
นิมนต์พระชุดนี้ แถมการรำอีกหนึ่งชุดครับพี่น้อง โอ้โห มีร้องกันด้วยครับ
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วย ไม้ไผ่ ใส่กระเช้าไว้เนอะใครได้ชมก็ชื่นใจ เด็ดที่ทิ้งที่แตกทิ้งแตกไป เออสมใจนะ
โอ้โหหาวอีกแล้ว
เออลำยังหลับได้อีก คุณเป็นคนตลกนะครับเนี่ย นิมานขึ้นบนครับ
นิมนต์ ศรีวิกา
นิมนต์ขึ้นข้างบานนะ
พี่อยากจะบอกอะไรอ่ะ
บอกอะไร
หลวงพี่ครับ
ฮะ
หลวงพี่ครับ กับผมจะขออนุญาตเซลฟี่กับหลวงพี่ได้ไหมครับ
เจริญพร
เพราะผมไม่เคยเห็นหลวงพี่
จะดีเหรอเจ้าพี่
แบบนี้เลย ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเซลฟี่นะ
เอา
ขออนุญาต ลงเฟซได้ไหมครับ
เจริญพร
ขออนุญาตลงเฟซนะครับ
ได้เลย
เขาจะได้รู้ว่าที่มีงาน
ต้องมีแคป ชั่นสักนิดนึง
เออ
อืม
ได้ บาปก็กลัว ผัวก็อยากมี
แน่ หรือกูจะสึกไปมีเมียก่อนดี สนองตัณหาคุณโยมคนนี้นะ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
ใส่สบงแล้วมันทรงพลัง เจริญพรโยม
เรียบร้อยครับ
อะไรละ อ่ะนิมนต์องค์สองขึ้นสักเค สักเคไงชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
ประชุมเลยไม่ใช่พนักงานบริษัท ชุมนุม เทวดาสักเคกรรมเมกลุเปกิติกรเตกันลิเควิมาเน หูฮะ
หู
หัวหมูไม่มี
หู
แม่ ไม่บอกอ่ะ
มึงไม่ฟังล่ะ
ไหนจะเจรจาให้ฟังหน่อยทีเนี่ย
ก็เอาหูมาดิ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เอามา
อีกหน
นี่
ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยิน
เอาหูมาดิ
ฮะ
เอาหู
มึงยังไงเนี่ย ไม่ได้ยิน
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ผ่านไม่ได้ ทำไม่ได้ ดีนะเป็นหวัดช่วยอยู่หน่อย
จะพาได้ยิน
เจ้าภาพไม่ได้ยินนะดีแล้วอย่าให้เขาได้กินเลย
ทำไมอ่ะ
ประเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เงินเราจ้ะ อะไรอย่างงี้มึงคอยแทนแมนอย่างเดียวเว้ย เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง รับรองครบว่ากูไม่มีขาดทุน
แทนแมน
ยัง หักกิ่งโพ แทนแมนเอามาทำพายแทนแมนสิวก็หายแทนแมนทำให้ยายเข้ามาแทนแทนแมนหักกิ่งโพ แทนแมนเอามาทำพายแทนแมนสิวก็หายแทนแมนทำให้ยายเข้ามาแทนแทนแมนเอาเขามั่งดิ
แทนแมน
ไปไม่ได้แล้ว
แทนแมน
โอ้ยหักกินพวง
แทนแมน
เอามาทำพาย
แทนแมน
เตียวก็หาย
แทนแมน
เอาไม่ยายเข้ามาแทน
แทนแมน
ไปไม่ได้แล้ว
แทนแมน
ช่วยกันนิดนึง
แทนแมน
โอ้ยหักกินพวง
แทนแมน
เอามา
แทนแมน
เตียวก็หาย
แทนแมน
เอาไม่ยายเข้ามาแทน
แทนแมน
กูอายเขาไหมเนี่ย
แทนแมน
ช่วยสักนิดนึง
แทนแมน
กูหักจะหมดต้นอยู่แล้ว
แทนแมน
โอ้ยคนต้นโพ
แทนแมน
เอามาทำเรือ
แทนแมน
เรี่ยวแรงเหลือเฟือ
แทนแมน
ว่าจะลงเรือ
แทนแมน
อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
พอถึงช่วงนี้
เจริญพร
ดีแล้ว
และแล้ว เวลาทำการแสดงครับพี่น้อง